ภาพ ปกที่ผม ให้ท่านดู นะครับ ที่มีหนึ่งถ้าเป็นคุณธนาธรเจอ112เจอแล้ว ส่วนถ้าเป็นคุณจุลเจิม เจอ116แต่ไม่เจอหรอกครับ เพราะนี่คือความ ไม่เท่าเทียมกันทางกฎหมาย ทำไมหม่อมเจ้าจุลเจิมต้องเจอ116ครับ เพราะหม่อมเจ้าจุลเจิมได้เสนอการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศชาติ ให้กลับไปสู่ราชาธิปไตย นี่คือข่าวจากประชาไทยหม่อมเจ้าจุลเจิมถามสมควรแล้วหรือยังที่จะต้องถวายคืนพระราชอำนาจเพื่อปฏิรูปการเมืองใหม่ในรูปแบบของรัชกาลที่7ผมได้พูดกับท่านไปแล้วนะครับในเรื่องนี้ว่า สมัยรัชกาลที่7รัฐธรรมนูญ11มาตรา ที่ให้นายฟรานซิสบีแซ เป็นคนร่างนั้นสสก็กษัตริย์ตั้งรัฐมนตรีก็กษัตริย์ตั้ง ถอดถอนสสก็กษัตริย์ถอดถอนรัฐมนตรีถอดถอนก็กษัตริย์ถอดถอนแล้วมันเป็นประชาธิปไตยได้ยังไงแต่ในสายตาของหม่อมเจ้าจุลเจิม มองว่านี่คือประชาธิปไตยแบบอังกฤษ ซึ่งมันไม่ใช่เลยครับผมเคยพูดกับท่านไปแล้วผมเรียกว่า ประชาธิปไตยแบบอังกฤษในทัศนะของหม่อมเจ้าจุลเจิมที่อธิบายนี้เขาเรียกว่าอังกฤษตางู <laughs> แป้งอังกฤษตางู <laughs> นะครับ ดังนั้น คุณ หม่อมเจ้าจุลเจิมซึ่งถือว่าเป็นโฆษกโดยพฤตินัยของวัง เป็นเชื้อพระวงศ์ เป็นบุคคลที่รัชกาลที่10ไว้เนื้อเชื่อใจและเชื่อว่าทุกครั้งที่ท่านพูด นั่นคือการถ่ายทอดความคิดของรัชกาลที่10ดังนั้นสิ่งที่หม่อมเจ้าจุลเจิมได้พูดในเรื่องนี้ ต้องเจอคดี116ครับ เอาหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งมายืนยันนะครับไม่ใช่หนังสือพิมพ์ฉบับเดียวคือประชาไทยซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์ สยามรัฐก็ลงครับ ท่านใหม่ปลุกประชาชนถึงเวลาถวายคืนพระราชอำนาจปฏิรูปการเมืองแบบ ปฏิรูปการเมืองใหม่แบบร.7แล้ว คนที่เฉียบ ท่านหนึ่งที่เสนอเฉียบคมที่สุด น่าจะไปแจ้งความด้วยนะครับ หรือให้ใครไปแจ้งก็ได้คือพี่สุชาติสวัสดิ์ศรี ท่านสุชาติก็วิจารณ์ความเห็น ของหม่อมเจ้าจุลเจิมว่าการเรียกร้องให้กลับไปใช้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เท่ากับเป็นการก่อกบฏ ผิดกฎหมายมาตรา116ตรงข้ามกับการเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบัน วันนี้ใครเสนอปฏิรูปสถาบันเขาบอกผิด112แต่คนที่บอกว่าให้เปลี่ยนระบบปกครองอย่างที่มีสภาเนี่ย ให้ไปเป็นแบบสมัยรัชกาลที่7เลย ผิด116ครับนี่ในความเห็นของท่านสุชาติ ผมเอามาอ่านไม่ใช่มีท่านสุชาติคนเดียวนะครับ คุณสมยศก็เหมือนกันครับ คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขก็โพสต์ข้อความ คำพูดของหม่อมเจ้าจุลเจิม คุณสมยศบอกว่า หม่อมเจ้าจุลเจิม ได้บอกว่าที่ต้องถวายคืนพระราชอำนาจเพื่อปฏิรูปการเมืองไทยในความจริงไม่ต้องคืนพระราชอำนาจให้ย้อนกลับไปถึงยุคร.7 เพราะทุกวันนี้กษัตริย์มีพระราชอำนาจมากมายอยู่แล้ว และอาจมีมากกว่าในยุคร.7 เสียอีกมีทั้งทหาร มีทั้งรัฐบาลทหารตำรวจตุลาการข้าราชการนักการเมืองมาตรา 112 ให้ใช้พระราชอำนาจเต็ม ที่ได้ทุกมิติทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง ถ้าหม่อมเจ้าจุลเจิมไม่มีความรู้เรื่องพระราชอำนาจของกษัตริย์เลยย่อมสามารถขอความรู้นี้จากนายอานนท์นำพา ในพริกชีวรักษ์ เพนกวินนะ เมนูทะลุวังและเยาวชนอีกหลายคนได้ ไม่น่าแสดงความคิดเห็นอะไรที่สะท้อนระดับความรู้เยี่ยงนี้มาออกมา ถ้าย้อนยุคถวายคืนพระราชอำนาจกลับไปให้ถึง พริกถึงขิงของสมบูรณาญาสิทธิราชคงต้องย้อนยุคกลับไปถึงอยุธยากันเลย คุณสมยศก็โต้แย้งว่าจริงๆแล้วคือเสนอให้เปลี่ยนแปลงการปกครองกลับไปสู่ของเดิม แต่คุณสมยศบอกว่ามันเปลี่ยนแล้ว คุณอานนท์นำพา เสนอดีครับนี่เป็นความเสนอรอบๆความเห็นของหม่อมเจ้าจุลเจิมนะ คุณอานนท์บอกว่า ถ้าเสนออย่างนี้ทำประชามติแม่ อันนี้แหลมคมครับ หม่อมเจ้าจุลเจิมครับ ถ้าท่านต้องการให้เปลี่ยนอย่างนั้นจริงๆแล้วไม่ผิด116เลยเนี่ยนะทำประชามติเลยครับ คุณอานนท์บอกว่าฝากข้อความถึงหม่อมเจ้าจุลเจิมถ้าต้องการกลับไปเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราช แนะนำให้มีการลงประชามติประชาชนจะได้เป็นผู้ตัดสินใจ เข้าท่าครับ ถ้าประชาชนต้องการก็เอาเลยสิครับ นะฮะ แล้วเรื่องนี้ที่ผมพูดนี้หม่อมเจ้าจุลเจิมไม่ใช่เพิ่งเสนอนะครับ หรือในหนึ่งก็คือความคิดนี้เป็นของรัชกาลที่10ค่อนข้างจะแน่นอน เพราะถ้าหม่อมเจ้าจุลเจิมเสนอแล้วไม่เป็นไปตาม พระราชประสงค์ของพระองค์ก็จะทำให้วังเสียหายนะครับคนจะมีความเห็นต่าง ได้ ปรากฏว่าที่ผมยืนยันตรงนี้เพราะอะไร เพราะหม่อมเจ้าจุลเจิมเสนอหลายรอบแล้วครับ ไม่ใช่เพิ่งเสนอวันนี้ที่เป็นข่าว ลงหนังสือพิมพ์วันที่ 11 เมษายน 2565 นี้ไม่ใช่เพิ่งครั้งแรกครับ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่หม่อมเจ้าจุลเจิมเสนอนี้ เป็นมานานแล้ว ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่10ไม่พอพระทัยก็ต้องห้ามแล้วครับ แต่นี่ไม่ห้ามเลยปล่อยเรื่อยแสดง นัยยะได้ว่า ใช่แล้วท่านคิดเช่นนี้ ดู ความเห็นหม่อมเจ้าจุลเจิมเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์สิครับ ท่านแสดงหลายครั้งแล้วนะครับเรื่องให้เปลี่ยนแปลงการปกครองกลับไปสู่ยุคเก่าเนี่ย แสดงว่ารัชกาลที่10ท่านทรงโปรดแบบนั้นครับ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์หม่อมเจ้าจุลเจิมได้โพสต์ใน Facebook บอกว่าครบรอบ2 ปียุบพรรคอนาคตใหม่แต่คดีอาญาอันเนื่องมาจากการยุบพรรคยังคงเงียบสนิทว่ายังไงครับท่านผู้ใหญ่ครับทั้งหัวงอกหัวดำและหัวล้านมีเพื่อนผมร้องถามมา แต่อีกไม่นานอาจมีข่าวดีอันนี้ท่านพูดเกินไปนิดนึงนะ คุณเจี๊ยบชอบหยามของสูงแทนเกียร์คนขับรถเมล์อาจหมด อนาคตทางการเมืองและนอนคุกแน่นอนและพลอยทำให้พรรคก้าวไม่สั้นไม่ไกลอาจจะโดนยุบแบบอนาคตใหม่เพราะเจี๊ยบและพรรคพวกแท้ๆ หม่อมเจ้าจุลเจิมได้แสดงบทบาทเป็นปากเสียงของวัง ที่วังไม่พอใจอนาคตใหม่ ก็ยุบไปแล้ว ไม่พอใจพรรคก้าวไกลท่านก็แสดงอีก ดังนั้นอันนี้ครับ เป็นพื้นฐานเมื่อวันที่ 21 กุมภา นะครับที่ท่านทำ แล้ว เมื่อเดือนก่อน หม่อมเจ้าจุลเจิมก็พูดอีกนะครับ คงจำได้นะครับ ว่านี่ครับเป็น Facebook ของท่าน ท่านได้โพสต์เฟซบุ๊กอันนี้ โดยมีรูปของรัชกาลที่7คู่กันเลยกับรัชกาลที่10เมื่อวันที่12กุมภาครับ เห็นไหมฮะ วันที่12กุมภา หม่อมเจ้าจุลเจิมก็โพสต์เรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ให้กลับมาสู่ที่เดิม อันนี้ชัดดี12กุมภาอยากจะถามคนไทยทั้งประเทศว่าทุกคนพร้อมที่จะปกป้องสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างถูกต้องและสมควรหรือยัง ทางออกประเทศไทยมีทางเดียวที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ ต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเสียใหม่เป็นแบบรัชกาลที่7เห็นไหมฮะ ดังนั้น วันนี้ ชัดเจนนะครับ มีการโต้แย้งโดยทุกฝ่าย คุณอานนท์ก็บอกงั้นก็ทำประชามติเลย และเรื่องราวที่หม่อมเจ้าจุลเจิมนี้ ได้โพสต์ยาวทีเดียวนะครับท่านไปหาอ่านดูได้ผมให้ท่านดูนะครับนี่ อีกครั้งหนึ่งหลังอันนี้ครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจาก 2475 เป็นต้นมาเกือบ100 ปีที่สถาบันพระมหากษัตริย์โดนปล้นพระราชอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินโดยมีข้าราชการทหาร ประชาชนตำรวจและประชาชนคนธรรมดารวมกันเรียกเปลี่ยนแปลงการปกครอง และขึ้นบริหารบ้านเมืองภายใต้อำนาจที่ผลัดเปลี่ยนกันหลายกลุ่มหลายพวกหลายเหล่าหลายอุดมการณ์ความคิดประเทศชาติมีแต่ย่ำแย่ลง เราอาจจะหวังพึ่งคนเหล่านี้ได้เราไม่อาจจะหวังพึ่งคนเหล่านี้ได้อีกต่อไปถึงเวลาแล้วที่เราประชาชน จะต้องตัดสินใจ คิดกันว่าสมควรแล้วหรือยังที่จะต้องถวายคืนพระราชอำนาจ เพื่อปฏิรูปการเมืองใหม่ในรูปแบบของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7นี่คือพระราชดำริส่วนหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ต้อง ประสงค์เพื่อปฏิรูปบ้านเมืองให้เจริญตามแบบอารยประเทศการที่ข้าพเจ้าได้ยินอ้าว นะฮะเอานี่ก็ข้อความ แล้วก็โค้ดคำพูดของรัชกาลที่7มา นี่คือเป็นอีกรูปธรรมหนึ่งซึ่งท่านได้เสนอหลายครั้งแล้ว กว่าจะมาเป็นข่าววันที่11เมษาก่อนสงกรานต์ ว่าเรียกร้องให้มีการถวายพระราชอำนาจคืน นะครับ และนี่ก็อีกครั้งหนึ่งครับวันที่15กุมภา ก็โพสต์อีก พระราชบันทึกสำคัญของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกนี่ เอารูปรัชกาลที่7มาใส่ด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าหม่อมเจ้าจุลเจิมนั้นต้องการจะเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือในหนึ่งก็คือ เป็นกระบอกเสียงสะท้อนพระ ราชปณิธานของรัชกาลที่10ต้องการอย่างนี้ ผมไม่ว่าครับเชิญนะ แต่ผมเอาข่าวมาออกมาให้ท่านเห็นว่า เมื่อเป็นอย่างนี้ เท่ากับ หม่อมเจ้าจุลเจิมผิด116นะครับ ใครจะกล้าไปแจ้งความจับท่านไหม ถ้ามีสักคนหนึ่งผมว่าไม่ยากหรอกครับ ประชาชนคนไทยน่าจะกล้าไปแจ้งความจับได้พิสูจน์ดูครับ ว่าเมื่อธนาธรเจอ112แล้วความผิดที่คุณ หม่อมเจ้าจุลเจิมทำนั้นเป็นความผิดครับ ตำรวจจะกล้า ดำเนินคดี116กับหม่อมเจ้าจุลเจิมไหมอ้าว อันนี้ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง สวัสดีปีใหม่ ของ คุณประวิตรหน่อยอย่าลืมครับช่วยกดไลค์ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนครับจะได้ถึงพระเนตรพระกัน รัชกาลที่10ถ้าไม่จริงท่านจะได้ออกมาปฏิเสธบ้างว่าหม่อมเจ้าจุลเจิมนี้ไม่ใช่ตัวแทนความคิดของท่าน นะครับทั้งที่เป็นราชองครักษ์นะครับแล้วก็เป็นเชื้อพระวงศ์ด้วยแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่10ก็ทรงโปรดปรานตลอดนะครับดังนั้นมันก็ต้องฟังได้เช่นนี้แหละครับ